พี่ๆท่านไหนที่รักการขับรถทางไกล และยังคำนึงถึงความประหยัดต้องไม่พลาดกับเจ้าคันนี้เลยค่ะ Toyota Corolla Cross 1.8 Hybrid รถปี 2021 นะคะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ไฮบริดค่ะ อัตราการสิ้นเปลืองประมาณ 20 กิโลเมตรต่อลิตรได้ แรงแถมประหยัดอีกต่างหากนะคะ ในส่วนของไฟหน้าเขาเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ค่ะ มี daylight ตัดหมอกคู่หน้านะคะ ที่เห็นแถบฟ้าๆตรงนี้เป็นโลโก้ที่บ่งบอกว่ารุ่นนี้เป็นไฮบริดค่ะ แม็กเดิมโรงงานให้มาแบบนี้เลยนะคะ เป็นสีดำปัดเงาค่ะ แม็กขอบ 18 ใส่เป็นยางมิชลินให้ปีใหม่ๆเลย ปี 2024 เนาะ สเปคยางค่ะ 225 50 แม็กขอบ 18 นะคะ เครื่องยนต์ไฮบริดบ่งบอกติดอยู่ตรงนี้เลยค่ะ กระจกมองข้างพับแล้วก็ปรับไฟฟ้าได้ค่ะ มีไฟเลี้ยวมาให้ในตัวเนาะ มาพร้อมกับระบบ Blind Spot ให้ด้วยนะคะ รุ่นนี้ประตูเปิดก็เป็นระบบ keyless ค่ะ เพียงแค่คุณพี่แบบสอดมือเข้าไปแบบนี้เนาะ ก็เปิดเข้าตัวรถได้ง่าย ๆเลยนะคะ สไตล์ตัวรถเรียบหรูแล้วภายในหรูมากนะ ตัดด้วยสีแดงไวน์ค่ะ ด้านหลังรุ่นนี้เขาให้กล้องถอยมาค่ะ สปอยเลอร์ไฟเบรกดวงที่ 3 ตรงนี้นะคะ แล้วก็มีเสาอากาศครีบฉลามค่ะ ฝาท้ายเป็นระบบไฟฟ้า Toyota Corolla Cross รุ่นนี้ให้พื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังมาค่อนข้างที่จะกว้างเลยนะคะ แล้วก็สามารถดึงตรงนี้เพื่อปิดบังของสัมภาระได้นะ มาพร้อมกับไฟส่องสว่างหนึ่งตำแหน่งนะคะ รถรุ่นใหม่เขาไม่มียางอะไหล่มาให้แล้วนะคะ จะเป็นพวกอุปกรณ์ช่วยเหลือต่างๆ ค่ะ พร้อมแม่แรงนะคะ แล้วถ้าเดินทางไกลรถเกิดยางแตกล่ะต้องทำยังไง ไม่ต้องกังวลนะคะ ทางเนยค่ะ แถมบริการช่วยเหลือ service ให้ 1 ปีเต็มๆนะ ไม่ว่าจะเป็นคุณพี่ลืมกุญแจน้ำมันหมดนะคะ เกิดอุบัติเหตุต่างๆ ขึ้นกับตัวรถเนาะคุณพี่โทรเรียกได้ 24 ชั่วโมงทั่วประเทศไทยเลยนะคะ เดี๋ยวไปชมออปชั่นภายในของรุ่นนี้กันต่อเลยค่ะ เปิดมาแล้วรุ่นนี้ภายในเขาหรูหรามากนะคะ ตัดด้วยสีแดงไวน์ให้แบบนี้ค่ะ ภายในระบบความปลอดภัยแอร์แบ็กรอบคันค่ะ เบาะของเขาก็จะเป็นเบาะหนังเท่ๆแบบนี้นะคะ ปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับค่ะ รุ่นนี้ให้ปุ่มกดสตาร์ทมาอยู่ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ปรับไฟหน้าตรงนี้ได้นะคะ กระจกปรับพับไฟฟ้าค่ะ มาพร้อมกับระบบ Blind Spot เนาะ พวงมาลัยของเขาก็หุ้มด้วยหนังเป็น multifunction นะคะ ควบคุมเครื่องเสียงได้ที่พวงมาลัย รับสายวางสายเพิ่มเสียงลดเสียงตรงนี้ได้เลยค่ะ มีล็อกความเร็ว cruise control มาให้นะคะ หน้าจอ touchscreen สัมผัสใหญ่ ๆ เลยค่ะ ขนาด 8 นิ้วเนาะ เชื่อมต่อทุกความบันเทิงแบบไร้สายได้หมดเลยนะคะ แอร์เป็นระบบออโต้ค่ะ คอนโซลกลางแล้วก็คอนโซลด้านหน้าก็บุหนังสีไวน์แดงเรียบหรูมาให้นะคะ มีช่องวางเก็บสัมภาระเล็กๆน้อยๆตรงนี้ได้ค่ะ วางแก้วน้ำตรงนี้เนาะ หัวเกียร์ก็หุ้มด้วยหนังมีโหมดการขับขี่มาให้นะคะ อันนี้ก็เป็นเกียร์อัตโนมัติใช้งานง่าย ๆค่ะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ไฮบริดนะคะ เหมาะกับคนในเมืองสุดๆค่ะ อัตราการสิ้นเปลืองประมาณ 20 กิโลเมตรต่อลิตรได้นะคะ ถือว่าประหยัดแล้วก็แรงด้วยค่ะ เป็นเครื่อง1,800เนาะ ใครที่ทำงานไกลบ้านนะคะ คันนี้ก็ให้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกหนึ่งเลยละกันค่ะ สมรรถนะการขับขี่ก็ดีเยี่ยมนะคะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังของรุ่นนี้คอนโซลกลางเขามีช่องลมแอร์มาให้นะคะ USB 2 ตำแหน่งค่ะ พื้นที่นั่งค่อนข้างกว้างมากๆค่ะเบาะของเขาก็พับได้ 60-40 เนาะคุณพี่สามารถพับเอนได้ประมาณนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าครอบครัวไหนที่มีเด็กเขาก็มีรูสำหรับเสียบคาร์ซีทมาให้ค่ะ เป็นรถที่ตอบโจทย์คนเมืองที่ต้องการความสะดวกสบายนะคะ แล้วก็ราคาไม่แรงจับต้องได้ค่ะสำหรับคันนี้ Toyota Corolla Cross Hybrid 1.8 รถปี 2021 นะคะ ค่าตัวก็น่ารักไม่เบานะ 698,000 เท่านั้นค่ะ เครดิตดี ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 2.89%นะคะ ถ้าคุณพี่ถูกใจสนใจทักมาหาเนยได้เลยค่ะ